โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับการแจกรหัสนั่นเองนะ ก็คือสุ่มผู้โชคดีที่จะได้รับรหัสไปนะ ก็นะ อย่างที่ผมได้บอกไว้เมื่อตอนที่ลงคลิปนี้ไปนะครับ ก็คือให้คอมเมนต์แค่เฉพาะในคลิปนี้นะ แล้วมีคอมเมนต์ร่วมสนุก ยี่สิบ คนนะครับ ที่คัดแล้วถือว่าใช้ได้นะ อ่า แล้วผมก็เลยเอามาใส่ในนี้นะ เป็นเว็บนะครับ ก็คือจะช่วยให้ผมคัดผู้โชคดีง่ายขึ้นนะ หรือว่าจะหมุนดี อ่า เอาอันนี้แล้วกัน เราจะหมุนมา ห้าคนนะครับ เปิดสุ่มในเนี้ย ห้าคนนะ แล้วเราก็จะเอาไปหมุนวงล้อนะครับ ว่าใครจะเป็นคนได้ไปนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เอ่อ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มกันเลยก็ได้นะครับ มาไปกันเถอะคนแรกนะครับ คนนี้นะ โอเค คัดลอกชื่อไว้ คัดลอกชื่อไงอะโอเคนะครับ คัดลอกชื่อไว้นะครับ แล้วเราก็จะมาใส่ในนี้นะ โอเค ต่อไปนะครับ คนที่สองนะโอเค เริ่มกันเลย <laughs> โอเคนะครับ คนนี้นะ ก็ใส่ไปเลยครับ โอเค ต่อไป คนที่สามนะครับ คนที่สามนะครับ ชึบ โอเคนะครับ คนนี้นะครับ เข้าชิงนะ <laughs> ต่อไปนะครับ คนที่สี่นะครับ โอเคนะครับ คนนี้ <laughs> ชื่อมันออกสื่อได้ไหมเนี่ย เสียง YouTube แบนจัดเลย แต่ช่างมันเถอะ ไป คนสุดท้ายนะครับ คนที่ห้านะ ชึบ โอเคนะครับ คนนี้นะ โชคดีนะครับ น่าโชคดีเลยล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยววางอันนี้ก่อน โอเค แล้วก็คัดลอกอันนี้ แล้วก็เอามาใส่ในนี้นะครับ มีทั้งหมด ห้า ผู้โชคดีนะครับ ที่จะได้ไปจากเรานะครับ เดี๋ยว ตอนนี้คลิปไปเท่าไหร่แล้ว สามนาที สี่นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ โอเค เสียเวลากันมามากละ สลับหน่อยแล้วกันเนาะ โอเค ไป หรือว่าสิบคนดิ อ่า เอาห้าคนแหละ เอาห้าคนแหละ ไป ผมว่าสิบคนซ้ำแน่นอนนะ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นผู้โชคดีของเรานั่นเองนะ ผู้โชคดีของเราครับ นี่ครับ คนนี้เลยนะ ผู้โชคดีของเรานะครับ โอเค ก็นะครับ คนนี้เป็นผู้โชคดีนะครับ แคปภาพนะ แคปภาพเมลที่ใช้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็ส่งมาทางเพจของผมนะ ส่งมาทางเพจของผมเลยนะครับ ขอเวลาแป๊บนึงนะครับ นี่นะ ส่งมาทางเพจนี้เลยนะครับ นี่ ส่งมาทางนี้เลยนะครับ ส่งมาทางแชทเลยนะครับ ส่งเพจนี้นะ เพจนี้อยู่ในคำอธิบายนะครับ สำหรับผู้โชคดีของเราก็เข้ามาได้นะ เข้ามารางวัลได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ร่วมสนุกครับ โอกาสหน้าจะมีการสุ่มแจกอะไรอีกแน่นอนครับ ก็ติดตามช่องของเราไว้แล้วกันนะ ก็ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ ก็คือต้องรอเขามาเอานะ แต่ว่าทีนี้จะติดปัญหาตรงที่คลิปมันอาจจะสั้นไป ผมจะทำอะไรดี งั้นก็เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้นะครับ ช่วงบนท้ายคลิปคลิปคลิป โอเค ก็นะครับ เราก็จะมาดูกันนะ ตั้งแต่ผมทำช่องแบบจริงจังมาตั้งแต่วันไหนนะ คือทำช่องแต่จริงจังมานะครับ ก็ปิดปิดไปนะครับ ตอนนี้ก็คือได้ผู้โชคดีแล้วนะ ก็คือไม่ต้องดูอะไรละส่วนใหญ่ โอเค นะครับ ตั้งแต่วันที่ผมทำช่องอย่างจริงจังมานะครับ ตั้งแต่วันไหน ตั้งแต่วันนี้นะครับ นี่นะ คลิปแรกนะครับ ตั้งแต่ทำช่องแบบจริงจังมานะ อันนี้ก็ลงเล่นๆนะครับ นี่ครับ ก็ลงมานะครับ ก็ลงมาเรื่อยๆนะครับ ยอดก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ก็ ก็ยังทำมาอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามดูมาตลอดนะครับ สำหรับคนที่ตามดูช่วงแรกๆนะ ก็คือค่อนข้างย่ำแย่เลยนะครับ สำหรับช่วงแรกๆนะ ก็คือผมก็แบบท้อใจนะ ซึ่งช่องคลิปผมก็ไม่ค่อยได้ลงบ่อยขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นพวก Shorts นะ คือช่องผมเริ่มมีผู้ติดตามเยอะ เนื่องจาก Shorts คลิปนี้เลยครับ ฉัน got I got perm gas new food in Blox fruit นะครับ นี่เลยนะ คลิปนี้เลย ที่แบบทำให้แบบช่องผมมันเด้งผู้ติดตามขึ้นมาเยอะขนาดนี้นะครับ นี่ครับ ดูจากกราฟนะ นี่เลยนะ วันที่ลงคลิป Shorts ไปนะครับ คือวันที่ลงคลิป Shorts อะคือวันนี้นะครับ วัน วันนี้อะวันที่เก้า สิบห้าธันวาคมนะ ก็คือก็ลงมาเรื่อย แล้วคือมันก็มาดังตอนนี้นะ ประมาณวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยนะ ของช่วงอาทิตย์ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ตามกันมานะ เดี๋ยวเราจะไป เอ่อ สองพัน ซับกันนะ สองพัน ซับอาจจะมีของแจกอีกนะครับ เดี๋ยวก็เราดูก่อนแล้วกัน อาจจะมีของมาแจกอีกนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะ ซึ่งคลิปก็ใช่ เราก็จะมาพูดถึงไลฟ์สดด้วยนะ ซื้อช่องผมส่วนใหญ่จะไปทางไลฟ์สดซะมากกว่านะครับ ไม่ได้แบบว่าลงคลิปบ่อย แต่ว่ามานั่งไลฟ์สดนะครับ ก็คือเนี่ย อืมก็ประมาณนี้นะ ก็คือช่องผมก็ลงแต่ stream นะครับตอนนี้ คือก็ stream มานะ ก็ทำปกแล้วก็นี่เริ่มมียอดผู้ติดผู้ดูเยอะตอนนี้นะครับ ก็ภูมิใจครับ ก็ทำมาก็ ก็ภูมิใจแหละ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ตามรับชมรับฟังกันมาตลอดนะครับ ส่วนใหญ่ครับก็อาจจะไม่ได้ไปดูนะว่าย้อนเบื้องหลังผมเกิดอะไรขึ้นมาบ้างนะ แต่ก็คือก็เล่นมาตลอดนะครับ อืม ก็เล่นมาเรื่อยๆนะครับ ทำคลิปเล่นลงนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็มาถึงเรื่อง Blox fruit นะครับใน สิบสอง วันก่อนนะ ก็ยอดก็คือแบบปังเลยนะ แบบเนี่ยเจ็ดร้อยวิว เก้าร้อยวิวนะครับ พัน สองพันวิวเนี่ยครับ ดูแบบปังเลยเนี่ย นี่ก็ สองพันสามร้อย วิวนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เริ่มเงียบๆนะครับ หลังจากที่มันปังไปก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็จะยัง live stream ให้คนดูดูอยู่นะครับ สำหรับใครนะครับ ก็คือมีระบบสมัครสมาชิกนะครับ ช่องเรานะ ใครที่สมัครสมาชิกนะครับ ก็จะได้รับเพื่อนในเกมนะครับ เป็นสิทธิพิเศษนะ ซึ่งใครจะสมัครสมาชิกขั้นไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าเอาแค่ขั้นเริ่มต้นก็พอนะครับ สามสิบห้า บาท เพราะว่าผมยังไม่มีโปรโมชั่นเลยขนาดนั้นสำหรับทางช่องเรานะ แต่ก็ขอบคุณสำหรับคนที่มาสมัครสมาชิกก็แล้วกันนะครับ คือมันก็น่าจะได้เวลาที่ใกล้จะสมควรแล้วล่ะ เดี๋ยวผมก็คงจะได้ปิดคลิปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มานั่งรับฟงรับฟังกันนะครับ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวจะมีแจกนะครับ อะไรอีกก็ติดตามดูนะครับ อาจจะมีแจกอีกอยู่นะ แต่ผมก็อาจจะไม่ได้แจกบ่อยหรอกนะ เพราะว่าถ้าแจกบ่อยมันจะมีพวกแบบพี่ครับขอหน่อยครับ แจกหน่อยครับพี่ พี่นู่นนี่นั่นนะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างนะครับ นี่เห็นที่นี้เลยนะครับ ชุมชนนะครับ มันจะเป็นพวกคอมเมนต์นะ นะ เดี๋ยวดูคลิปนี้นะครับ คลิปที่ลงนะครับ มาดูคอมเมนต์นะ นี่แลกผลนะครับ แลกผลแล้วก็มีอยากได้ครับ ส่งให้ผมหน่อยได้ไหมครับ เพราะขอรหัสหน่อยครับ แมมมอส หาแลกครับ แล้วก็มีนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็มีขอผลนะครับ ขอผลนะครับ ขอผลนะคน ขอผลนะครับ ก็คือส่วนใหญ่ก็แบบ ขอผลกันเต็มเลยนะครับ คือผมอาจจะไม่ได้แจกบ่อยนะ คือนานๆทีจะแจกนะครับ ก็อย่างที่ดูคุยกันไปในคลิปนี้แล้วนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่รับชมมาถึงตอนนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ร่วมสนุกจริงๆนะครับ ก็ถ้าโชคดีก็ขอยินดีกับน้องที่ได้ไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะครับ แปะ โอเค ก็สำหรับนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไปตัดคลิปก่อนแหละ เจอกันใหม่นะครับ